ผมไปแท็กซี่ดีกว่าแท็กซี่ แท็กซี่ เราไปตำรวจต่อเลยครับ แท็กซี่ไปด้วยแท็กซี่ผมขี้เกียจขับรถไปเองอะรถเราไม่เฟียวอะ มีเคสมาอุ้ยมีสารจะเอา สาบานว่านี่เป็นแท็กซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะกระทืบมันซะ เปิดกล่องครับอุ้ย5,000อุ้ยเรามีเงินแบบ40,000กว่าแล้วอะ ล่ำซ้ำ วายก่อนฮะเหมือนผมเห็นกล่องอยู่ตรงนู้นปะไปดูแป๊บนะตรงไหนวะตรงไหนวะเห็นอะไรแบบๆอะเหมือนผมเห็นกล่องหรืออะไรอะ เหมือนจะเจอนะครับแต่มีนักเลงคุมถิ่น รออะไรล่ะ อุ้ยไอ้อ้วน มีไอ้อ้วนด้วย ไอ้อ้วนนี่น่าจะเก่งอ้าว มันพูดไปดันจบพูดว่ามันน่าจะเก่ง ไปครับเปิดกล่อง เฮิบเฮิบ โอ้5,000โคตรล่ำซ้ำครับ ไปกันต่อ
What are you doing here? I'm sure you and Pendrew have a lot of
มาทำอะไรที่นี่ล่ะ ฉันนึกว่าคุณ เห็นเพนดูมา
top secret backdoor business to attend to.
วุ่นอยู่กับ งานลับสุดยอดซะอีก
I'm sorry about how I act.
ฟังนะผมขอโทษกับสิ่งที่ผมทำไป ตอนอยู่ในขัง
Just playing the part.
แค่เล่นไปตามบท นะ
I'm already out there on the streets. I hear things
ผมออกมา เดินตามถนนได้ยินเรื่อง
like this ketamine racket.
พวกยาเดตามีน
I'll see what I can dig up.
ก็เลยขุดเรื่องนี้ดู
How's that for an olive branch?
You serious?
ว่าไงบ้าง
Just like that?
จริงเหรอ เรื่องนั้น น่ะ
I'll help where I can.
ผมจะช่วยเท่าที่ทำได้
What?
I'm just a little shocked.
อะไร
I'm just used to Pendrew's people being more like...
ฉันแค่ช็อกนิดหน่อย นะ ฉันเชื่อคนเห็นคนของเพนดูเป็นเหมือน
I just think we'd be better off helping each other.
เขา
Come on, what do you say?
มันก็จะดีนะถ้าเราช่วย
I could really use the help if you're willing to give it.
กันคุณว่าไง ฉันต้องการให้ช่วยจริงๆถ้าคุณ เต็มใจ
All right.
ได้เลย ส่งข้อความหาหมิง น่าจะเป็นการล่อซื้อป่ะอันนี้ วินสตันอยากให้ฉัน ไปเช็คแก ว่าทุกอย่างโอเคไหม Enter ส่งนะครับหมิงตอบกลับมาว่า เจอฉันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดได้เลย วันนี้มันแปลละเอียดมากเลยนะ เฮิบ แต่ว่าไม่มีแท็กซี่เอ้ยเดี๋ยวอะไรมันไม่ไหม้ตรงนี้นี่ อุ๊ยอุ๊ยอยากได้อะอยากได้คันนั้นอะ โอ้โหไปซะละรถเราก็ได้วะอุ๊ยเย็ดเคได้รถตู้แก๊งมาว่ะมอไซค์ละกันนะครับ Here you go มาร์คไปต่อนะฮะสืบสวนป๊อปสตาร์1ไปพบกับหมิงนะครับไปอยู่แล้วครับเราต้องพบกัน ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจหรือไม่ เข้าตรอกเข้าซอย ปิดเพลงไม่ได้นะครับงงมากเลย ไปเข้าไปหาหมิงมิ่งหมิงมิ่งเข้าทางไหนนั่นเนี่ยเฮิบเฮิบ พูดคุยกับหมิง เอิบหมิง โอ้ย กำลังโซยเลยเป็น
How's your connect? You getting everything you need?
ไงบ้างได้ทุกอย่างที่ต้องการไหม ไม่ได้วะ ต้องกลับไปไอ้ป๊อปสตาร์เลยตั้งแต่เลิกทำงานให้ด็อกไอไม่แน่ใจว่ามันจะยอมหรือเปล่า อยากให้ฉันเป็นพูดเหรอ ใช่ฉันกำลังออกไปพอดีไปเอาของให้ฉันด้วย ให้แน่ใจว่าทุกอย่างราบรื่น ใช้กูอีก เฉยเลย มันมาใช้เราต่อเฉยคืออะไรโบะ รถของเราไปที่สถานสังสรรค์ของป๊อปอายปะป๊อปอายอะไรวะป๊อปอะไรอย่างป๊อปสตาร์ปะป๊อปอาย <laughs> กินผักแล้วแข็งแรงเลยดิป๊อปอาย โอ้ย เอ๊บขออนุญาตย้อนสอนเล็กน้อยฮะ เอ๊บ แล้วขึ้นมาเลยไงขึ้นมาเลยไงอุ้ยมีพิตตี้สาวสวยด้วย
Popstar around?
ป๊อปสตาร์อยู่ไหมผู้ชายหน้าตาอย่างดีเธออยากได้อะไรจากแฟนฉันล่ะ
You Popstar?
ป๊อปสตาร์ใช่ไหม ใครถามมึงวะ
I work for Winston. Dirty Ming's operating in our territory.
ฟังนะ ฉันทำงานให้วิสตัน
I want to make sure he's supplied.
ธุรกิจของมึงอยู่ในเขตของเรา
Sure, I'll fix him up.
แน่นอนเดี๋ยวจัดการให้แต่
But what?
I gotta get paid.
ฉันต้องได้เงินก่อนจ่ายล่วงหน้า
Easy for you.
จะทำให้ง่ายขึ้น เอาไอ้ขี้ยาสองตัวที่มันติดเงินฉันอยู่
Junkies owe me money. For me before they became their own best customer.
เคยมีคนจัดการบอกว่ามันจะกลายเป็นลูกค้า ฉัน
Collect what they owe me, and I'll hook the man up.
เก็บ เงินที่มันค้างมา ฉันจะช่วยนาย ค้นหาคนติดหนี้ คนติดหนี้ค้นหายังไงล่ะทีนี้ ก็ไม่ใช่ไอ้สองคนนี้หรอ กด F จับศัตรู จ่ายหนี้มา เก็บเงินที่เป็นหนี้มาดิ
I'm the god of unpaid
มูทวงหนี้ที่ยังไม่ จ่าย
Popstar prayed real hard.
ป๊อปซาหนักเลยเมื่อเช้าเนี้ย
Time for you fuckers to pay up.
ถึงเวลาที่พวกต้องจ่ายเงินแล้ว นี่ไงจ่ายเงินแล้วโอ๊ยแป๊บนึงนะรถผ่าน <laughs> รถผ่าน รถในจีโอ๊ยทำไม NPC เยอะจังอ่ะ เฮ้ยผีหลอกปะเนี่ยภาพลวงตาหรือเปล่า ปึ๊บ เฮ้ยเยอะจังอ่ะ แปลกๆฮะตรงนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ตรงนู้นฮะคนเทาๆยืนค้างๆ คืออะไรเอ่ย
He's okay.
ไอ้ชิ้นนี่มันใครวะ
Winston's guys.
ไม่เป็นไรคนของวิสตัน เลอ เดี๋ยวนี้ซอนยี่จ้างคนไม่เลือกหน้าหรือไง อ้าว
Who's that?
เราต้องไปซื้อยานะ
Best shit in Hong Kong.
ฟังเฉินกูตีที่สุดในฮ่องกงได้เงินมาไหม
Here's your package.
ได้มา
Tell Ming to stick with girls over 14 this time.
นี่ของนายบอกหมิงด้วยไหมครบสาวอายุ 4ขึ้นได้แล้ว
It's the cops.
ตำรวจมาใจเย็นไว้
Come over here!
เฮ้ยมึงใจเย็นไว้เอ้ยอะไรวะพูดอะไรอ่ะ <coughs> หายโดนรวบ เอ๊บนี่ไงเจอสวน เจอสวนหนีตำรวจ เดี๋ยวเราต้องวิ่งเหรอ ไม่น่าใช่นะ ไปละจู ไปละจูไปละจูหนีตำรวจเอาแล้วใครมาตานอนตายตรงนี้ รถชนหรือเปล่า 1ดาวฮะเราน่าจะกระแทกได้ปึ๊บ ปึ๊บ อีกทีหนึ่ง ทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งหลุดแล้ว ไม่ต้องรอเกมนี้หลบง่ายอยู่นะเอาแต่นี่ลงพัก โทรหาเตงเตงครับโทรหาเตงก่อนเตงครับ
Tang?
สวัสดีเต งเจออะไรบ้าง
Enough to bust Popstar.
ผมมีหลัก ฐานที่จะจับป๊อปสตาร์
I also met a supplier, a guy named Fang Shen.
ผมยังเจอคนส่งของให้มัน ด้วยชื่อฟางเฉิ
Find out where he hangs out, and I'll see if I
น หา ที่กบดานให้มันได้
I'll get back to you.
ผมจัดการมันเองแล้วจะติดต่อกลับไปนะ จอดตรงนี้แหละแล้วจะทำไมใครจะทำไมผมมันรุ่นใหญ่อะครับ ไป เอ๊บเอ๊บ พูดคุยกับหมิง มีของมาไหม
Don't worry,
ได้ของมาใช่ไหม
stuff right here.
ไม่ต้องห่วงของอยู่นี่
Now I can start making money again.
ทีนี้ฉันก็หาเงินได้อีกครั้งแล้ว เสียงหมิงต้องออกจีนๆว่ะผมทำเสียงจีนๆไม่เป็นว่ะ ทำการติดต่อเป้าหมายพบกับซัพพลายเออร์หลักของป๊อปซา โอเค โอ้ยได้เต็มเลย บื้ออัพไหม เย้ อัพก่อนทีนี้ก็จะมีให้เราเลือกอีกแล้วนะครับสามารถปลดอาวุธศัตรูที่ถือปืนได้โดยไม่ต้องสู้ใช้เหล็กงัดประตูรถเพื่อเปิดเข้าไปในรถอย่างรวดเร็วโดยไม่ส่งสัญญาณเตือนอันนี้คือรู้สึกข้างบนจะเป็นในหมวดของอาวุธไปเลยนะครับ สามารถรับอาวุธปืนได้จากท้ายรถตำรวจ ผมอัพข้างบนแล้วกันนะ ปลดอาวุธที่ถือปืนได้โดยไม่ต้องสู้เอ้ยปืนมันยังไม่จำเป็นมั้งอัพไปก่อนแล้วกัน ปุ้ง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  ไปกันต่อ ก้นไข่ของป๊อปสตาร์อยู่ที่ล็อกฟูพาร์คไปตรวจดูให้หน่อย เต็งบอกนะฮะ <coughs> เต็งบอกผมก็ไป <coughs> มาถึงแล้ว แฮกกล้องวงจรปิดนั้นแต่อันดับแรกคุณต้องกำจัดพวกอันธพาลก่อน ครับเต็ง ได้เลยเต็งเรื่องต่อยตีเนี่ยขอให้บอกเลยเต็ง มาดิ อันแน่มีดเหรอมีดอันนี้มีแฉลง ท่อนะฮะ มันยุ่งดีจริงๆ ตี ตีตีรถล้มรถล้มไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มาดิมา เพิ่บเก็บก่อนเพิ่บ เพิ่บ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 เจอแทงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมัน combo มัน combo เรามัน combo เรา เปิ๊บ เบิบเดี๋ยวโดนปลาใส่เดี๋ยว นี่ไงล่ะปิวปิวหมดยัง <laughs> แฮกกล้องวงจรปิดนะครับแฮกกล้องวงจรปิด อ๋ออุ้ยโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ตำรวจเหรอเนี่ย แล้วคืออะไรอ๋อใส่เลขอ๋อถ้าจะ เลขไม่ซ้ำกันถ้าจะง่ายๆแล้วก็ เขาดาวลงมาเรื่อยๆครับมี7มี6 6คือที่สลับที่นะครับเราก็สลับไปเรื่อยๆเนาะ6 5 4 6กับ4อยู่ผิดที่งั้นตรงนี้ต้องเป็น6อันนี้ต้องเป็น4ส่วนอันนี้3 2 1โอเค6 4 7 1นะฮะซื้อเลขได้นะครับ <laughs> ใช้ระบบการเฝ้าระวังในอพาร์ตเมนต์ของคุณสิเพื่อจับกลุ่มคนส่งยาได้เลยเตงได้รถพอดีเลย มีรถใช้พอดีเลยอุ้ย เหมือนกันนี่หว่า ไปฮะนี่ใส่หมวกกันน็อกด้วย พี่เองอะไรวะเนี่ยโธ่อุ้ยอุ้ย แวะไหว้ก่อนแวะไหว้พ่อปู่ก่อน วึงนี่ไงแท่นบูชาในนอตพอยต์นะครับขาดอีกหนึ่งเพื่ออัปเกรดสุขภาพนะครับอัปเกรดสุขภาพด้วยนะ ถึงบ้านของเราแล้ว ลบเลยนี่ว่าจะไม่ลบซะหน่อยเฮ้ยเอารถเข้าไปเก็บได้ไหมไหนๆก็ได้มาแล้วเนี่ย ใช้กล้องวงจรปิดที่อพาร์ตเมนต์นะครับเพื่อดูหาเขาเรียกว่าอะไรวะหาข้อมูลอะคนส่งยาคิดว่านะ ไหนสิ เมื่อกี้จะเป็นของ North Point นะครับ ปึ๊บ นี่ไง ล็อกฟูลพาร์คนะครับ ระบุตัวคนส่งยาและจับกลุ่ม นี่ไง นี่ไงระบุไปเลย อะไรพูดอะไรอะ มาแล้วครับตำรวจมาแล้ว ปึ๊บเอา ง่ายจัง ง่ายจัง โทรหาเตง เราได้แล้วได้ตัวแล้ว เตง ครับ
Inspector Tang, this is Wei.
สวัสดีเตงนี่ไหวพูด
Fang Shan is down.
ฟังเฉินถูก จับแล้วป๊อปสตาร์
Popstar would like to retest
ต้องการคนค้ายาใหม่เราจะ
bag them
จับมันทั้งคู่ในคราวเดียวเลย
If I'm gonna get close to him,
เห็นด้วย ถ้าผมต้องการ เข้าใกล้ตัวมัน
I need a good disguise.
ผมต้องการชุดปลอมตัวเนียนๆหน่อยให้ลูกน้องส่งอะไรมาได้ไหม
Can you have your people send something over?
Keep me informed.
ได้เลยคอยรายงานฉันเรื่อยๆนะครับผม
Got it.
ได้เลยครับ ได้เลยครับเตง ทำงานติดต่อเป้าหมายพบกับซัพพลายเออร์ของป๊อปสตาร์โอเค เสร็จแล้วครับ quest ไปลุย เฮ้ย quest ตำรวจอยู่ไกล quest โจรอยู่หน้าบ้านเราทำ quest โจรก่อนนะฮะสลับกันมั่วไปหมดเลย <laughs> มา อุ๊ยสาว
Excuse me, do you speak English?
ขอโทษค่ะคุณพูดอังกฤษได้หรือ เปล่า
I like to think so.
ก็อยากจะคิดแบบ นั้นนะ
Enough to get by anyways.
อย่างน้อยก็ได้บ้างแล้ว
You?
Yeah,
คุณล่ะ ค่ะ ฉัน
Wait, what do you mean?
หมายถึงหมายความว่าไงอ่ะอ๋อ
Oh. <laughs> Yeah,
ฉันต้องพูดอังกฤษ ได้สิ
I speak English.
I kinda guessed. What can I do for
ผมก็เดาไปเรื่อยนะให้ผมช่วยเลยครับ
I'm looking for this place,
ฉันกำลังหาที่นี่ อยู่อะสำนักวิหารเก่า
Old Temple Academy. I thought it was around here.
ฉันนึกว่ามันอยู่แถวนี้
It's supposed to be a kung fu school, but I'm totally lost.
มันควรจะเป็นโรงเรียน สอนกังฟูแต่ฉันน่ะหลงทางฉันจำ
<laughs> I have no sense of direction.
ทางไม่ค่อยเก่ง
Yeah, I think I know where it is.
ครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไม่ไกล
I mean, it's not too far.
มาก
I can give you a ride.
ผมไปส่งคุณได้นะแบบ ว่า
I mean, <laughs> it'll be easier to explain where it is.
มันง่ายกว่าที่จะอธิบายว่ามันอยู่ตรงไหนอะ เออ
Okay, yeah, that'd be really great.
ได้ค่ะ อย่าง นั้นก็เยี่ยมไปเลย
My name's Amanda,
ฉันชื่ออ แมนด้าหรือเรียกว่าเอมี่ก็ได้
by the way, or Amy. Either one is fine.
Oh, nice to meet you.
เรียกอะไรได้หมดเลย ยินดีที่รู้จักครับเอมี่
I'm Wei.
ผมเวย อันนี้ดิวสาวดิวสาวเว้ย ดีนะที่เราทำต่อน่ะ แล้วอ้าวรถเราล่ะ โอ้โห โอ้โหบังคับเอามอไซค์ด้วยให้สาวซ้อนท้ายมอไซค์ อุ๊ย สาวใส่ หมวกไหมครับเนี่ย
What brings you to Hong Kong? Are you thinking of becoming Chinese?
อะไร ทำให้คุณมาฮ่องกงอยากเป็นคนจีนเหรอ
No,
<laughs> ไม่
no, I just finished college.
เออ ฉันเพิ่งจบมหาลัยก็เลยอยากเดินทางไปไหนบ้าง ก็นะ
You know,
ค้นหาตัวเองอะไรในชีวิต ทำนองนั้น
figuring out what to do with my life, that sort of thing.
How's that going?
แล้วเป็นไงบ้าง
Well, I've only been traveling for a few weeks, so no real progress on the life front yet.
ใช่ก็เพิ่งออกมา เที่ยวไม่กี่สัปดาห์ เอง ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าแบบ จริงจังเท่าไหร่
So this is the Bam Bam Club.
นี่คือขับแบมแบม
Back home, I saw a restaurant.
บ้านฉันก็มีร้านอาหารคล้ายๆที่นี่อยู่
<laughs> Don't let the locals hear you say that.
อย่าพูดให้คนแถวนี้ได้ยินเชียวล่ะ
Well, I've only been traveling for a few weeks, so no real progress on the life.
ก็ ฉันเพิ่งออกมาเที่ยวไม่กี่ สัปดาห์เอง ก็เลย ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแบบ จริงจังเท่าไหร่
But I'm checking out Hong Kong.
แต่ฉันมาฮ่องกงได้สักพักแล้ว
What about you?
คุณล่ะ
You got it all figured out?
พะ หาตัวเองเจอแล้วเหรอ
I wouldn't say that. I got a few
ก็พูด ได้ไม่เต็มปากครับ ผมมี ปัญหากับครอบครัว
family issues I'm working on clearing up.
นิดหน่อยกำลังหาทางแก้ อยู่
Maybe once that's dealt with,
บางทีพอ จัดการเรื่องนี้เรียบร้อย
I'll get on to figuring out
แล้วผมก็คงเดินหน้า
life.
ค้นหาตัวเองต่อไป
Oh, yeah? You got any pointers?
งั้นเหรอ คุณมีอะไรชี้นำ
Well, the trick to Hong Kong is learning to live by ancient Chinese wisdom.
บ้างไหม ก็เคล็ดลับของ ฮ่องกงการใช้ ชีวิตตามภูมิปัญญา
Look both ways before crossing the street, always buckle your seatbelt, and only apply makeup at red light.
มองซ้ายมอง ขวาก่อนข้ามถนนรัดเข็มขัด นิรภัยทุกครั้ง แต่งหน้าตอน ติดไฟแดงทุกครั้ง
Don't text and drive,
อย่าแชทตอนขับรถก็ประมาณ
that kind of thing.
นี้
Words to live by.
คำสอนการใช้ชีวิต <laughs> เมื่อกี้ผมอยากไหว้ศาลนะแต่ไหว้ไม่ได้นะครับ ลงรถไม่ได้ต้องพาอแมนด้าไปก่อน ฮึบนี่ฮะพามาส่งที่วัด
Wow.
ว้าว
This is a pretty cool place for a kung fu school.
ที่นี่ดูดีมากเลยนะสำหรับโรงเรียนสอนกังฟู
Unfortunately, the school isn't in the temple.
ช่วงไม่ดีที่ โรงเรียนไม่ ได้อยู่ในวัด
Not that temple, anyway.
Didn't they use this temple as a backdrop for,
ยังไงก็ไม่ใช่วัดแน่ๆเขาไม่ใช่วัดเป็นฉาก หลังของหนังเรื่องอะไรนะ
what was it, Fists of Carnage?
หมัด สังหารเหรอ
No, it was used in the grandfathers of the Shaolin Fist.
เปล่าเขาอยู่ในหนังเรื่องเจ้าพ่อหมัดเส้าหลินต่างหาก เป็นงั้นไป ไปโรงเรียนศิลปะการต่อสู้นะครับ ไม่ใช่วัดเหรอ เฮิบเฮิบเฮิบ ถ้าเรารถชนเสาจะตกด้วยปะ น่าสนใจ <laughs> หยอก ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยทำไมอยู่ในหลืบจังอะ เฮิบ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 
Isn't this school supposed to be in a temple?
โรงเรียนนี้ไม่ใช่ว่าคนอยู่ในวัดเหรอ 1 2 3 4
Sifu.
ซีฟูครับ ซี ฟู
Can I help you?
Yeah,
มีอะไรช่วย ไหม
I'd like to sign up for some kung fu classes.
ค่ะฉันอยากจะสมัครเรียนวิชากังฟูนะ คะ
I read about your school in my guidebook.
ฉันได้อ่านเรื่องโรงเรียนคุณในหนังสือนำเที่ยว
Guidebook.
อ๋อหนังสือนำเที่ยว
It said you teach a style with a long lineage, but in spite of all that, it's still considered very effective.
ค่ะได้ยินว่าคุณสอนวิชา สืบทอดกันมานาน แต่ถึง อย่างนั้น มันก็ได้รับความ ยอมรับว่าได้ผลอย่างมาก
You want to take classes, okay.
คุณอยากฝึกวิชา โอเค
And you,
แล้วนายอะ
did you also read about this place in some book?
ได้อ่านเจอเรื่องนี้ในหนังสือที่ไหนหรือเปล่า
Well,
Wait.
คือผม
I know you.
ฉันรู้จักนาย
Yes, Sifu Kwok.
ครับซิฟูกวัก
I used to be your student.
ผมเคยเป็นลูกศิษย์ของท่าน
I'm Wei
ผมเว่ยหวยเฉิน
Shen.
Ah, yes.
อ๋อใช่
The one who went to America.
คนที่ไปอเมริกานั่นเอง
So you brought this girl back with you.
แล้วได้หญิงกลับมา สินะ
Your skill level with girls, very good.
ทักษะจีบหญิงของนายนี่ใช้ได้เลยนะ
Now time to assess your skill level
ตอนนี้ถึงเวลากระดับทักษะ กังฟูของนายแล้ว
Kung Fu.
ยกระดับอ๋อกระดับ <laughs> ได้เวลายกระดับ กระดับอะไรวะ กดชิปค้างเพื่อล็อกเป้าชิฟูนะครับ ในขณะที่ล็อกอยู่ใช้การเคลื่อนไหวบวกคลิกซ้ายเพื่อโจมตีไปในทิศทางต่างๆ ซ้าย ขวา หลัง โอเค ก็เหมือนเรากดชิปนะครับล็อกศัตรูข้างหน้านะ สมมติศัตรูมาข้างหลังเราก็กด S คลิกซ้ายนะครับ ขวาก็ดี ปกตินะครับ เวลาในอเมริกันทำให้ฝีมือนายตกไปเยอะนะ โอ้ย ซ้อมกันหนักขนาดนี้เหรอ เอ๊บมาดิ ผู้ชายทุกคนก็ต้องมีแพ้กันบางครั้ง แต่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวอเมริกา เอาแล้วได้มาสู้จริงเฉย มาดี ใช้วิชาที่ฝึกมา ใช้วิชาที่ฝึกมา เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อึ๊บ มา มาดิ ฮัน ฮันแน่ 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 โบ โบ กวาด เคาน์เตอร์ เหยียบตูด วันนี้ นี่ซ้อมจริงเหรอ เลือด เต็มพื้น
Try to steer them in the right direction,
ฉันจะนำทางพวกเขาไปในทางที่ถูก
especially the younger ones.
โดยเฉพาะผู้ที่ยังหนุ่มๆแต่ทุกคน
But they all want to be Sun On Yee.
ก็อยากเป็นซานอนยี่กันทั้งนั้น
Now I just train them
ตอนนี้ฉันก็ แค่ฝึกพวกเขาตามวิธีของฉัน
ways of my own. Try to teach them compassion and discretion,
พยายามสอนให้รู้ถึงความเมตตาและรอบคอบ
and
และ
pray for the best.
ภาวนาให้มันออกมาดี
Sifu, I don't think there's much more you can do.
ซีฟูผมคิดว่าท่านเต็มที่ดีแล้วครับ
Oh, Jade Rat.
รูปปั้นหนูหยก
Song Dynasty, right?
สมัยราชวงศ์ขงใช่ไหมครับ
Good.
The Song Dynasty?
ส่ง ราชวงศ์ส่งเหรอ
That's like 1,000 years old.
น่าจะมีอายุเป็นพันปีได้
That's real?
ของจริงเหรอ
Part of a set of 12,
เป็นชิ้นหนึ่งในชุด ทั้งหมด 12 ชิ้น
one for each animal of the Chinese calendar.
แต่ละชิ้นเป็นสัตว์ตามปีนักษัตร
Sifu, you used to have the whole set.
ซีฟู ท่านเคยมี ครบชุดนี่
What happened to the others?
เกิดอะไรขึ้นกับที่เหลือ
Stolen by a former student,
ถูกขโมย โดยศิษย์เก่าที่ถูกครอบครอง
corrupt Triads.
โดยกลุ่มไตร
I'm so sorry to hear that, Sifu.
ภาคี
So was I.
ผมเสียใจจริงๆที่ได้ยินอย่างนั้น ฉันก็เหมือนกัน
This collection meant a lot to me.
ของสะสม พวกนี้มีความหมายกับฉันมาก
But sometimes you just have to let things go.
แต่บาง ครั้งนายก็ต้องเลือกปล่อยวาง
I should close up.
ฉันจะปิดแล้วล่ะ
Good to see you again,
ดีจริงๆที่พบนายอีกครั้งเว้ย
and your lovely fiance.
และแฟนที่น่ารักของนาย อะไรนะ
Okay,
โอเคเขาแค่ล้อเล่นนะ
that was... What do you want to do now?
คุณจะทำอะไรต่อ ล่ะ
Oh, I need to get home, but
ฉัน อยากกลับบ้านแล้ว แต่ ไว้โทรกลับหาคุณแน่
I will definitely call you later.
ๆอุ้ยสาวบอกจะโทรกลับด้วย วู้ จบแล้วครับ quest นี้ ได้ท่าใหม่ด้วย ได้เบอร์อแมนด้าเสื้อผ้าอะไรสักอย่างนะ จอดรถบรรทุกและชุดปลอมไว้ ข้างหน้าสนามของป๊อปสตาร์ เพื่อดูสังเกตการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป